เริ่มเกมก่อนนะครับ สารัตครับ จังหวะมองข้างในแล้วเปิดโด่งมาลูกนี้แต่ข้างในมีธีรศิลป์คนเดียวบอลสอง ต้อง ต้องได้ครับ บดินทร์หนีมาแล้วเอาละครับจะหนึ่งสองไหมยังไม่คืนย้อนกลับมาพีละดนง้างแล้วซัดลูกนี้โอ้โหบอลฉลับด้วยครับมุมครับทีมชาติไทย
โอ้เป็น
ธีรทร ขยับแล้วเลือกบดินทร์สวยแล้วครับตรงนี้บดินทร์มองข้างในยังไม่เปิดครับบดินทร์บดินทร์หยอดโด่งมาแล้วก็โดนมงสกัดไว้ก่อนครับโดยนาซิม พันษาก็เติมขึ้นมาด้วยนะ ผู้สินให้สัญญาณครับธีรทรลูกนี้ลองยิงดูแล้วก็เนี่ยครับระยะมันไกลครับลงตัว เป็นนัสมี่ครับอันตรายเหมือนกันครับเกมบุกของเขาฮัสซันฮัสซันล็อกแล้วก็ผู้สินไม่ว่าอะไรครับ พีระดลเลือกสุพนันมีโอกาสได้เปิดแล้วครับสุพนันมองข้างในแล้วเปิดมาลูกนี้แล้วก็โอ้โห
โอ้โห
บอลมันผ่านไปหมดสัสลักษณ์รอตัวเติมอยู่ข้างหลังมีธีรทรตั้งป้อมแล้วก็เปิดโด่งมาลูกที่โดนมงสกัดไม่ได้อีก ให้สัสลักษณ์เบาไปหน่อยสัสลักษณ์ยันทันครับธีรศิลป์มงออกมาเอาแล้วครับจังหวะนี้บดินทร์บดินทร์มองข้างในแล้วก็ซัดเองเลยโอ้โหยังติดเซฟ
ดูโอกาสอีกครั้งของทีมไทยของบดินทร์ผลาครับที่กดด้วยเท้าซ้ายลูกนี้
กำพลออกมาแล้ว กำพลออกบอลอ้าวลูกนี้ออกบอลไม่ดีเท่าไหร่ครับโดนดักได้ฮัสซันไหลต่อมาจังหวะพยายามจะพลิกไม่รอดครับแล้วไทยเรายังช่วยกันได้ดีครับตอนนี้มาอยู่เซนเตอร์ฝั่งขวานะครับแล้วก็ให้มาลูกนี้สวยมากเบิ้ลหนึ่งสองมาโอ้โหบอลมาแรงกว่านิดเดียว อู้จังหวะของธีรศิลป์ครับจะมาสวยครับช่องนี้เอาละครับธีรทรมาแอบอยู่ทางซ้ายยังไม่เปิดครับแล้วโยนโค้งมาน่ากลัวแล้วโค้งโอ้โห โค้งของธีรศิลป์แดงดาครับ
นำมาเลเซียหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกโหม่งของธีรศิลป์แดงดาครับ ไอ้ครับธีรทรแล้วเปิดคอสมาแล้วพยายามจะเทคแดงดาครับลูกนี้พุ่งมาหม่งลูกนี้ครับ
ดาจะอยู่ฝั่งซ้ายแล้วพอขาวครับให้มาสวยครับสัสลักษณ์สัสลักษณ์ได้เปิดโค้งมาทีนึงธีรศิลป์โอ้โหไม่ถึงบี้อยู่ไทยเรา
โอ้โห
พีระดลให้มาธีรศิลป์แล้วก็มองข้างในข้างล่างอยู่พีระดลพีระดลเปิดเข้ากลางบอลฉลับแล้วก็โอ้โหรู้จะยิงก็ไม่ได้ครับบอลมันย้อนหลังแล้วพยายามจะฝืนตัวแล้วนะครับครับแล้วเก็บบอลได้ด้วยครับเอาละครับฮาริมขวามีเติมด้วย
โอ้ โห
ข้างในมีอะไรล็อกอยู่ครับลากจี้หากอดไม่ยอมโอ้โหลูกนี้ธีรทรอ้าวผู้สินให้ฟาวไทยข้างในยังไม่เปิดครับธีรทรธีรทรล็อกเข้าซ้ายก่อนข้างในมีธีรศิลป์เปิดโค้งมาแล้วก็คราวนี้ถอยแล้วมงทันครับ
เอ้า
ให้ธีรศิลป์บังแล้วครับแล้วยังคืนกลับมาเบิ้ลเร็วลูกนี้เอาแล้วครับข้างในมีรออยู่เปิดน้อยกลับมาโอ้โห เร่งแล้วแล้วเสียบอลไปครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะทะลุมารายเลยครับของฮาริมฮาริมเปิดโด่งมาลูกนี้โอ้โหบอลมันแรงไปยังเก็บได้ครับฮัสซัน ฮัสซันโยนกลับมาใหม่แล้วได้โค้งโอ้โหกำพล แม่กำพลจบ
ซ้าย แล้วจังหวะเปิดเข้ามาแล้วเทคตัวขึ้นโหม่งครับ
จังหวะเปิดยาวครับอัชมาเปิดมาลูกนี้เอาจังหวะเคลียร์ไม่ดีเท่าไหร่
แล้วก็โอกาสได้หม่งของเดเลนล็อกแล้วครับ
ตัวหลอกมาเล่นสั้นครับโยนมาลูกนี้โอ้โหยังไง บอลจังหวะสองเอาแล้วครับฮาริมฮาริมโอ้
อือหือ
ยลูกนี้ผู้ไทยเราฟาวครับธีรทร โอคาลีเอามาปั่นโค้งลูกนี้ไม่มีปัญหาอะไรไป ยาวครับพลจอบบอลเร็วนะครับนั่นน่ะแล้วว่างด้วยครับสารัตเอาบอลลงแล้วเล่นต่อได้เลยสายว่างอยู่เปิดมาลูกนี้ธีรศิลป์จับบอลลงได้ธีรศิลป์โอ้โหยังหน่อยจะมีตัวเติมพีระดลพีระดลลากจี้ซ้ายกดบอลฉลับแล้วก็ มือของนัสนี่แล้วครับ ไทยเราจะได้สวน <laughs> มือศิลป์ก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยครับ ไทยเราอาจจะต้องเปลี่ยนเนี่ยคือเพราะกฤษดาเปิดจัดมาลูกนี้อดิศักดิ์จับบอลแรกแต่ว่าโอ้โหเกือบบอลสองยังได้สารัตสารัตยังไงไหลทะลุช่องมาโอ้โหยังโดนดักไว้ก่อนครับ บอลจะข้ามหลอกเอาลีทักไปล้มเปิดมาลูกนี้ไม่มีธงนะครับเอาละครับอดิศักดิ์ไกรสอนเอาตัวข้างในอดิศักดิ์แล้วก็เปิดเข้ากลางมาได้ยิงโอ้โห
นี่พยายามมองเพื่อนอยู่ครับว่ามีใครเติมมาไหมครับแล้วเปิดมาลูกนี้
ขึ้นกลับมาข้างในมีสองมองข้างในแล้วครับฝากมาที่สารัตเบิ้ลกลับมาเอกนิตเบิ้ลมาลูกนี้แล้วก็จังหวะหาเหลี่ยมสุดท้ายยังไงพีระดลพีระดลคลองอยู่พีระดลยิงไม่ได้ครับต้องคืนหลังสุพนันง้างแล้วกดลูกนี้โดนสกัดไว้ก่อนครับโดยโดมินิกตันสาโดนเข้ามาเร่ง ยังคลองได้ครับเอาละครับไทยเราขึ้นมาอีกทีนึงบดินทร์มองข้างในแล้วเปิดโค้งมาตรงกลางได้ยิงโอ้โหจังหวะสารัตยิงไม่ถนัดเท่าไหร่
โอ้เป็นโดมินิกตันนะครับนี่ครับพยายามจะหม่งแต่หม่งไม่ถึงครับบอลมาเลยสารัต
กฤษดา ให้ต่อมาสุพนันไหลมาลูกนี้สวยเลยครับเอกนิตเอกนิตข้างในมีรออยู่เพียบเลยไหลมาโล่งๆสัตว์เราก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห ที่เรานำสองประตูต่อศูนย์นะครับจากบดินทร์ผาลาครับเยอะนะครับดูครับบอลจากขวาเอกนิตจับแล้วหักมาแล้วบดินทร์ลูกนี้
งานอัสนี่ครับตุงตะข่ายเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์นาที
ต้องชมตั้งแต่จังหวะเหลือบมาเห็นของเอกนิตแล้วนะครับคือไทยเรามีในกรอบหลายคนครับแล้วคนที่ว่างสุดคือบดินทร์ครับมาได้ ธีรทรธีรทรเอาเสียบอลตรงนั้นอันตรายเลยครับเกมลองซัดไกลแล้วโอ้โหโด่งข้ามคานซานาลิมครับแย่งบอลไปได้ได้ลูกนี้สารัตได้ไหมโอ้โหจังหวะสองเอ้ายังได้อยู่ครับพีรดลมองข้างในพีรดลโยนมาตรงกลางโดนหม่งธีรทรเอาละครับว่างเลยครับสัสลักข้างในมีสามเปิดมาแล้วก็โอ้โหมันเลยไปหมดครับ วีระเทพโอ้โหวีระเทพสิวหนีมาได้แล้วยัดช่องนี้สวยมากครับสารัตพลิกได้แล้วมาถึงเอกนิตขวาสุดมีไหลมาสุพนันข้างในมีตัวขยับเปิดมาแล้วก็ชาร์จโอ้โหแล้วก็ยังไงชนเสาซัดเรียบร้อยครับอดิศักดิ์ไกรสอน
โอ้โห เรียบร้อยครับ ตูต่อศูนย์ในเกมนี้ครับ
เอกนิษฐ์ปัญญาและสุปนันท์เติมเกมมาแล้วจังหวะสไลด์จังหวะแรกนี่บอลไปชนเสามาแปรซ้ำเข้าไปครับนี่ครับไปสไลด์แล้วมันโดนบริเวณ แค่
หนีมาเลเซียเป็นสามประตูต่อศูนย์นะครับ
ถ้าเราไม่โชคร้ายโดนสองประตูในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ เราจะเข้าชิงชนะเลิศไม่ได้ก่อนแฮนด์บอล